หลายท่านบอกอยากได้กำลังใจสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใดดีแล้วเหมือนกับหยินหยาง เป็นการพลิกฟื้นดวงชะตา ฟังครับ หลายท่านเกิดมาย่อมประสบซึ่งวิบากหรือเคราะห์กรรม อาจจะมีเคราะห์กรรมเก่า ความเชื่อความศรัทธาของคนไทยมีอย่างยาวนาน ให้ไปสักการะวัดใดก็ได้ที่มีชื่อคล้องกันกับการล้างอาถรรพ์ หายโศก หายเคราะห์ ลอยบาป ลอยเคราะห์ ให้ท่านไปสักการะวัดศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อแบบนี้มาแต่โบราณ อาจารย์แนะนำหลายท่านได้มีโอกาสไปอุดรธานี ให้ไปสักการะวัดหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เมื่อหายโศก หายเคราะห์ หายบาป หายโรค หายภัยแล้ว ให้เริ่มต้นแก้วมณีสารพัดนึก ให้ไปตั้งความปรารถนาที่วัดสะมณี วัดสะมณีเหมือนมณีแก้วสารพัดนึก คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจะสำเร็จเป็นจริงอัศจรรย์ เป็นไปเพื่อขวัญกำลังใจ เป็นไปเพื่อไปต่อยอด เป็นไปเพื่อจะทนุบำรุงศาสนาประเทศชาติบ้านเมือง วัดหายโศก จังหวัดอุดรธานี วัดสะมณี จังหวัดอุดรธานี แล้วท่านจะได้พบกับความอัศจรรย์แห่งชีวิตครับ